พระครูวินีธรรมประวัติ พระมหาเทือง พระมหาเทืองวินีก็ พระครูสมยามิชัยนะครับสมยามิชัย พระครูสมสิทธิชัย พระบรมสมพล
วัดลำลูกบัว นะ8พระกิติชัย กิติยาโน รุผักชี วัดลำลูกบัว 9พระมนัญชัยญาณชโร สีแดงบุตรวัดลำลูกบัว 10พระวรงกรติสโร พรหมศรีวัดลำลูกบัว 11พระอดิศรจารุธรรมโม สักขุวาวัดลำลูกบัว 12พระสรัญขันติโก ขันติกโรแจ้งธรรมาวัดลำเหย 14พระ ประกิต ฐานังกโรแก้ววงวานวัดตะโกสูง 16พระพรศักดิ์สันติ โร สามสาหร่ายวัดตะโกสูง 17พระวิทวัฒน์เตชะพโรแซ่ลีวัดตะโกสูง 18วัดพระอธิรักษ์ฐานกโรเกตเกสีวัดตะโกสูง 19พระกัปปพงศ์ สันตมโนทองมณโฑวัดตะโกสูง 20พระสุจิตสิริปุญโญทรัพยาวัดบ้านหลวง 21พระชัดชัยปัญญาทีโปเงินแย้มวัดบ้านหลวง 22พระธีรพล ญาณเตโชบุญสุขวัดบ้านหลวง 23พระสรศักดิ์พุทธสโรมียินดีวัดบ้านหลวง 24พระธนรัตน์ กันตะธรรมโมศรีสายจันทร์ วัดบ้านหลวง 5พระภราดรจันตวีโรวัฒนะวัดบ้านหลวง 26พระวรัญเฉลิมวรัญวโรชัดจำนงวัดดอนพุทรา 27พระอดิศักดิ์ อติพัทโท รักพงศ์วัดสุวราราม 28พระกวี ทิตธรรมโมหามาลาวัดสุวราราม 29พระนพนันท์กตปุญโญ สารทองปล่ำวัดสุวราราม 30พระวีรวัฒน์ประยุตโต พิมรุณ วัดสุวราราม 31พระศักดา สันตมโน สวนสกุลวัดหัวถนน 32พระสุนิติพงศ์ พุทธวังโสเกียรติประดับ วังวัดกงราช 33พระณัฐวุฒิปัญญาวุฒโธจวงสอน วัดกงราช 34พระเกียรติศักดิ์จารุธรรมโม อินแสงวัดเราเต่า 35พระสาราวุธอุจจาโรอินแสงวัดเราเต่า 36พระณัฐพล ฐานวุฒโธ กลั่นท่วงวัดเราเต่า 37พระมงคลทิตธรรมโมที่พระสงฆ์ได้ร่วมทำบุญ นะเกี่ยวกับงานคณะสงฆ์ครับผม
ถวายความ เคารพนับถือต่อเจ้าคณะพระสังฆาธิการ คณะกรรมการ กำกับห้องสอบ กองเลขานุการ และ พระภิกษุผู้เข้า การสอบธรรม ในวันนี้ทุกรูป อันนี้ก็ 13:06 น.และเป็นการสอบวันที่ 4 วันนี้วิชาวินัยนะ อะไรขอลูกๆตั้งใจ ให้ตั้งใจสอบให้เต็มที่ ไม่ต้องนึกว่าวันนี้วันสุดท้าย ช่างมันเถอะ 3 วันไม่ได้เรื่องได้ราวอะไร วันนี้ก็เอาสัก เท่าที่กำหนด 1 ชั่วโมงออกได้ก็เพลแล้ว ไม่เอาเนอะ ตั้งใจทำเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชานะ จะ ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งทำให้ใหญ่มาเยี่ยมตอนเนี้ยตอนเปิดแล้วก็นิมนต์ท่านนะ แต่ไม่มีใครมา ไม่มีใครมาผู้ใหญ่ท่านจะมาหลังจากไหว้พระแล้วเริ่มสอบ ถ้าท่านมาทันก็จะนิมนต์ท่าน ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ หรือเราจะกีดกันหรือไม่ให้องค์อื่นมา ใหญ่ ในที่นี้ไม่ใช่ คือพระเถระที่มา ก็ นิมนต์ท่านได้ อย่างจุด เทียนเครื่องทองน้อย หน้าพระบรม พระ มหาสมณเจ้านี่ผมก็นิมนต์ เจ้าคณะ วันละองค์ละองค์องค์วันนี้ให้พระครูวิถี พระครูวิถีก็ไม่สะดวก ก็ให้พระครูสมุประเสริฐทำก็อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะฉะนั้นขอบใจที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมด้วยช่วยกันแรงกายแรงทรัพย์ แรงสติปัญญานะ โดยเฉพาะวันนี้อย่างยิ่ง ก็ท่านพระครูวิธีธรรมประวัติเป็นเจ้าภาพ ก๋วยเตี๋ยวอาหารคาว ท่านพระครูพิทักษ์ธรรมกิจวัดห้วย พระก็เป็นเจ้าภาพของหวานผลไม้ และท่านอื่นๆที่เป็นเจ้าภาพร่วมกันก็ขอขอบใจของโมทนาบุญนี้ด้วย และขอทุกท่านได้ตั้งใจสอบตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอบใจโชคดีนะครับ
เดี๋ยวแจกกระดาษหลวงพ่อก่อน เดี๋ยวปัญหาต่างๆก็อยู่ที่เพื่อนๆทุกท่านเดินเรียบร้อยยังเปิดได้นะครับ อย่างเช่น
15
ครับทีนี้เลทไป15 นาทีนะครับ5 นาทีครับเหมือนกัน ครับอ่านปัญหาให้เข้าใจนะครับเอาที่พระคุณท่านได้กล่าวไว้ว่าอ่านให้เกิดความเข้าใจ ปัญหาวันนี้ไม่ลึกจริงๆนะครับผมคิดว่าผมต้องสอนผมโหด แต่